สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาสิมาแพ็คหน่อไม้ดองขวด 600 มิลลิลิตรครับ ด้วยฟีล์มหด เพิ่นเอิ้นว่าฟีล์มหดเนาะนะครับ แบบนี้สำหรับแพ็คขวดครับ สิมีหลายขนาดสำหรับแพ็คขวดลิตร แพ็คขวด 600 มิลลิลิตร แล้วก็มีทั้งแบบเป็นพลาสติก เป็น PVC นะครับ เลือกเอาได้ครับ มื้อนี้ก็สิมาลองแพ็คเบิ่งครับ วิธีการแพ็คก็บ่ยากครับพี่น้องครับ พวกฟีล์มพวกนี้ก็สามารถที่สิหาซื้อได้ตามร้านขายพวกวัสดุ พวกขวด พวกหยังอิหยังจั่งซี้ก็ได้ครับ หรือว่าสิสะดวกคุมื้อนี้ก็สั่งทางออนไลน์ก็ได้ครับ ก็แพ็คเข้าไปครับ เรียง การแพ็คก็สิแพ็คอยู่ที่โหลหนึ่งครับ 12 ขวด ตั้งแถวละ 3 ขวดนะครับ จัดเรียงให้สวยงามแบบนี้ครับ สำหรับอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ที่สิมาใช้มื้อนี้เฮาใช้เป็นไดร์เป่าผมครับ แต่ว่าผู้ใดมีเครื่องเป่าลมร้อนก็ใช้ได้ครับ สิรวดเร็วกว่านี้ แต่คันบ่มีเฮาก็เอานี่ล่ะ ไดร์เป่าผมครับ เป่าด้วยความร้อนครับ ดึงขอบให้สีพอตึงส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้ครับ จัดระเบียบนิดหน่อยหนึ่ง แล้วก็เป่า พอถืกความร้อนมันก็สิหดเข้าครับ เฮาก็ค่อยไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ เฮ็ดแรกๆ ก็อาจสิบ่งามปานใดล่ะพี่น้องครับ แต่ว่าเดี๋ยวเฮาเฮ็ดไปเฮ็ดมา เดี๋ยวเฮาสิฮู้จังหวะในการเป่าความร้อนให้มันเนาะ มันก็สิเบิ่งสวยงามขึ้นนะครับ เป่าไปมันก็สิหดเข้าหด เฮาก็จัด ขณะเดียวกันเฮาก็จัดขวดไปนำครับ จัดให้มันอยู่ในรูปทรงที่สวยงามก่อนเนาะนะครับ หลังจากเป่าอีกด้านหนึ่งแล้วก็มาเป่าข้างอีกด้านหนึ่งครับ ให้มันหดรัดเข้าไปทั้งสองด้านซะก่อนครับพี่น้อง เป่าริมนะครับ เป่าริม เป่าล่าง ไล่ไปเรื่อยๆ ครับ แล้วแต่เทคนิคของไผมันเนาะ หม่องนี้ครับ พอถืกความร้อน เอ้ย PVC ถืกความร้อนมันก็สิหดไปเรื่อยครับ ฟีล์มหด เพิ่นเอิ้นว่าฟีล์มหดครับ มันสิมีทั้งแบบเหนียวและแบบกรอบครับ ที่ผมเฮ็ดอยู่นี่มันเป็นแบบกรอบเด้อครับพี่น้องครับ หลังจากเฮาแพ็คเบื้องต้นว่าสวยงามแล้วครับ เฮาก็มาเก็บรายละเอียดบัดนี้ เฮาเก็บรายละเอียดครับ เก็บรายละเอียดด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้างก็เป่าความร้อนเข้าไป มันก็สิหดรัดเข้าไปเรื่อยครับ แน่นเข้าไปเรื่อย ไล่ด้านข้างเรียบร้อย ไล่ด้านบนนะครับ ด้านบนก็เน้นขอบๆ ของปากขวดครับ ก็ด้านล่างครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิได้แพ็คที่สวยงามแบบนี้ครับ สำหรับเอาผลิตภัณฑ์ผลิตผลเฮาไปส่งขาย ก็สิเบิ่งมีราคาขึ้นครับพี่น้องครับ แล้วก็เก็บง่าย มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อครับ เป็นแนวทางครับ สวัสดีครับ